สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภชา สาระคาม จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมเคมี ชั้นปีที่ สอง ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอสิ่งที่ได้เรียนรู้จากรายวิชา Basic Technical Practice ไฟฟ้า ในอาทิตย์แรกกันค่ะ สำหรับเรื่องแรกที่ได้เรียนรู้นะคะ คือ Type of Current Electricity ก็คือประเภทของกระแสไฟฟ้านั่นเองค่ะ ซึ่งจะแบ่งหลักๆมี สอง ประเภทนะคะ ก็คือ เอ ซี และ ดี ซี เอ ซี จะย่อมาจาก alternating current แปลว่าไฟฟ้ากระแสสลับค่ะ ในส่วนของไฟฟ้ากระแสสลับหรือ เอ ซี นะคะ จะเปลี่ยนทิศทางการไหลของกระแสเป็นระยะระยะค่ะ และก็มีความถี่อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ หรือ หกสิบ เฮิรตซ์นะคะ ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศนั่นเองค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ ดี ซี นะคะ ย่อมาจาก direct current แปลว่าไฟฟ้ากระแสตรงค่ะ ตัวนี้นะคะจะไม่เปลี่ยนทิศทางของกระแสไฟฟ้า ซึ่งจะไหลเป็นทิศเดียวไปเรื่อยๆค่ะ และไม่มีความถี่ ตัวอย่างของแหล่งพลังงานของ เอ ซี และ ดี ซี นะคะ ตัว เอ ซี จะมาจากเครื่องปั่นไฟ outlet ค่ะ เป็นต้นและ ดี ซี นะคะ จะมาเป็นพลังงานจากแบตเตอรี่ แผงโซลาร์เซลล์ หรือว่า fuel cell นะคะ ส่วนการใช้งานของกระแสไฟฟ้าทั้งสองนะคะ ก็ตัว เอ ซี จะอยู่ จะเป็นกระแสที่เราใช้ในบ้านของเรานะคะ หรือในเครื่องมืออุตสาหกรรมนั่นเองค่ะ เช่น เครื่องปรับอากาศเป็นต้นนะคะ ส่วน ดี ซี นี่นะคะ จะนำไปใช้กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ คอมพิวเตอร์ ไฟ แอล อี ดี แล้วก็รถยนต์ไฟฟ้านั่นเองค่ะ เรื่องต่อไปที่ได้เรียนรู้นะคะ จะเป็นเรื่องเอ่ออุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องในงานไฟฟ้านั่นเองนะคะ ตัวแรกนะคะ เป็นเบรกเกอร์ ขึ้นรูปด้วย เบรกเกอร์นะคะ ใช้สำหรับการตัดต่อกระแส ต่อไปนะคะ คือตัวอินเวอร์เตอร์ค่ะ ตัวอินเวอร์เตอร์ในที่นี้ปกติจะทำหน้าที่เปลี่ยนจากกระแส ดี ซี เป็น เอ ซี นะคะ แต่ในที่นี้ที่เราใช้ในงานไฟฟ้าที่เราเรียน ตัวนี้จะเป็นตัวที่คอยปรับความถี่ปั๊มนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคือ power supply power supply ที่เราใช้ในงานนี้นะคะ จะคอยทำหน้าที่เปลี่ยนจากกระแสไฟฟ้ากระแสสลับเป็นไฟฟ้ากระแสตรงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็น float switch หรือก็คือลูกลอยนะคะ ตัวลูกลอยเราจะใช้สำหรับการวัดระดับน้ำนะคะว่ามีน้ำอยู่ในถังหรือว่าไม่มี แล้วก็จะคอยจะเป็นตัวที่คอยบอกว่าเราควรจ่ายน้ำเพิ่ม หยุดจ่ายน้ำ หรือว่าต้องทำยังไงต่อนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็คือตัว selector นะคะ จะคอยทำหน้าที่เกี่ยวกับ logic นั่นเองค่ะ นอกจากนี้ยังมี push button switch แล้วก็ emergency switch ด้วยค่ะ อุปกรณ์ที่ได้เรียนรู้ตัวต่อไปก็คือ fuse นะคะ โดย fuse เนี่ยจะคอยทำหน้าที่ป้องกันกระแสเกินในตู้ควบคุมนั่นเองค่ะ เรื่องต่อไปที่ได้เรียนรู้นะคะก็คือเรื่องการย้ำสายไฟหรือ crimping wires นะคะ การย้ำสายไฟนะคะคือการกดหรือบีบขั้วโลหะให้แน่นกับสายไฟเพื่อให้ไฟฟ้าสามารถไหลได้ดีและไม่หลุดง่ายค่ะ โดยจะใช้คีมย้ำหางปลานะคะ กับขั้วหางปลาค่ะ ในส่วนนี้นะคะคือเราทำเพื่อต้องการต่อสายไฟให้แน่น ป้องกันไฟช็อต แล้วก็สามารถใช้งานง่ายและปลอดภัยมากขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะสิ่งที่ได้เรียนรู้ก็คือ เรื่องการใช้มัลติมิเตอร์นั่นเองนะคะ ตัวที่เราต้องรู้หลักๆนะจะมีดังนี้ค่ะ ตัวแรกก็คือการวัดแรงดันไฟฟ้าในกระแสสลับนะคะ ต้อง เราต้องปรับมัลติมิเตอร์ให้ไปอยู่ในปุ่มนี้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคือการวัดแรงดันไฟฟ้าในกระแสตรงนะคะ ก็คือวัดแรงดันใน ดี ซี ก็เราจะปรับไปอยู่ที่ปุ่มนี้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการเช็ค โอ แอล หรือการเช็ค Open Loop นะคะ การเช็ค Open Loop เราจะใช้เพื่อสำหรับการตรวจสอบว่าวงจรเราขาดหรือเปล่า สายขาดหรือเปล่า หรือว่าสวิตช์เนี่ยจะเปิดหรือปิดอยู่นั่นเองนะคะ การทำงานของตัวนี้นะคะก็คือขั้นแรกเราต้องหมุนไปที่ตัวนี้ก่อนค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานำสายสายไฟของมัลติมิเตอร์ทั้งทั้งสองขั้วนะคะ ไปจิ้มระหว่างสายไฟหรือตรงไหนก็ตามนะคะ ถ้าวงจรของเราทำงานปกติก็คือวงจรเราปิดอยู่นะคะ มีกระแสไฟฟ้าไหลปกติ เมื่อเรานำสายไปจิ้มมันจะดังตี๊ดค่ะ แต่ว่าถ้ามันไม่ปกติก็คือมีสายไฟขาด หรือว่าสวิตช์ปิดหรือเปิดอยู่นะคะ ก็จะไม่มีเสียงดังปี๊บและจะขึ้นตรงหน้าจอมัลติมิเตอร์ เป็นคำว่า โอ แอล ก็คือย่อมาจาก Open Loop นั่นเองค่ะ และต่อไปนะคะก็คือการใช้ไขควงวัดไฟนะคะ การใช้ไขควงวัดไฟนะคะ เราต้องนำมือของเราจับที่ไขควง แล้วก็ข้างบนตรงหัวไขควงนะคะจะมีเหมือนเหล็กอยู่ แล้วให้เราเอามือจิ้มเข้าไปนะคะ ก่อนที่เราจะใช้ไขควงไปวัดไฟนะคะ ให้เรานำจับอย่างนี้ ถ้าเราทำแบบนี้แล้วนำไขควงไฟฟ้าไปจิ้มที่สายไฟนะคะ ถ้ามีแสงขึ้นมาแปลว่ามีแรงดันอยู่ในวงจรที่เราต่อนั่นเองค่ะ สามารถใช้งานได้ปกติ ซึ่งเรื่องนี้นะคะที่ได้เรียนรู้จะอยู่ในหัวข้อที่ ห้า ก็คือ proper use of screwdriver and voltage tester นะคะ ในการใช้ไขควงนะคะ เราก็ต้องเลือกไขควงที่ไซส์ตรงกัน แล้วก็อย่าลืมสังเกตลักษณะของหัวไขควงนะคะ ก็จะมีหลายประเภท ก็จะมีแบบ Phillips จะเป็นแบบนี้ แบบ flat flat head นะคะ ก็คือแบบหัวแบน แบบ hex แล้วก็แบบ Torx ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมี safety tip ในการใช้เครื่องมือนะคะ ก็คือเราต้องมีถุงมือกันไฟฟ้าและกันบาดนะคะ ใส่เวลาเราปฏิบัติหน้าที่อยู่ตลอดเวลานะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือรองเท้า safety ด้วยนะคะ เรื่องที่ หก ที่ได้เรียนรู้นะคะ ก็คือการเช็คมาตรฐานของอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆที่เราใช้นะคะ หรือก็คือ มอก ที ไอ เอส นั่นเองนะคะ การสังเกตอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ถูกต้องตามมอกนะคะ ก็สามารถสังเกตได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง จะมี ground pin นะคะ ก็คืออุปกรณ์ตัวนั้นต้องมีสายดินนะคะ อย่างต่อไปก็คือ เช็ค position ของสาย L และสาย N นะคะ ก็คือให้เช็คตำแหน่งของ line แล้วก็สาย neutral นะคะว่าถูกต้องหรือเปล่า นั่นเอง ตัว L สาย line นะคะ ก็คือจะอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ แล้วก็สาย neutral นะคะ จะอยู่ฝั่งขวา และสาย ground จะอยู่ข้างบนค่ะ นอกจากนี้ค่ะต้องสังเกตเครื่องหมายมอกที่ติดอยู่ตรงอุปกรณ์นั้นๆนะคะ ตามปลั๊กไฟอะไรแบบนี้ ดูคุณภาพของวัสดุว่าสามารถแข็งแรงแล้วก็ทนทานความร้อนหรือเปล่านะคะ นอกจากนี้ยังต้องหาอุปกรณ์ที่มีป้ายกำกับพร้อมมีข้อมูลมาด้วยค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องที่พูดมานะคะ เป็นสิ่งที่เราได้เรียนจากสไลด์นะคะ ต่อไปจะมาทำการสรุปจากสิ่งที่พี่ๆ ที เอ และอาจารย์ได้สอนกันนะคะ ซึ่งในรายวิชานี้ค่ะ พวกเราจะได้ทำตู้ควบคุมกล่องควบคุมของตัวปั๊มนั่นเองนะคะ ซึ่งพี่ๆ ที เอ และอาจารย์จะสอนให้เรารู้จักกับการใช้งานเบื้องต้นนั่นเอง
จะมองภาพออกสักนิดไหม
ก็คือระบบปั๊มที่ท่านเรียนวันเนี้ยจะไปสุดท้ายเนี่ยมันจะใช้
ขั้นแรกนะคะ เราต้องไปที่ตู้ควบคุมที่เราเห็นก่อนนะคะ ก็ให้สังเกตตำแหน่งเบรกเกอร์ Sonoff ปุ่ม Start ปุ่ม Stop แล้วก็ปุ่ม Emergency นะคะ ขั้นแรกในการทำงานของตู้ควบคุมนะคะ หนึ่ง เราต้องเช็คว่าเบรกเกอร์เนี่ยเปิดหรือปิดอยู่นะคะ ถ้าถ้าต้องการใช้งานให้เปิดเบรกเกอร์ขึ้นค่ะ จากนั้นเมื่อเปิดเบรกเกอร์เสร็จแล้วต้องกดปุ่ม Sonoff นะคะ จากนั้นนะคะกลับมาที่หน้าตู้ควบคุมจะมีปุ่ม Start และ Stop ให้เราเลือกนะคะ ถ้าเราอยากทำการเริ่มต้นให้เรากดปุ่ม Start ค่ะ ถ้าอยากหยุดให้กดปุ่ม Stop และปุ่ม Emergency นะคะ มีไว้สำหรับกรณีฉุกเฉิน คือเมื่อกดปุ่ม Emergency ไปปุ๊บ ระบบทุกอย่างจะหยุดทำงานและ Reset ใหม่ทุกอย่างค่ะ ในกรณีที่เมื่อเราแก้ไขปัญหาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำการปลดปุ่ม Emergency นะคะ ปลดปุ่ม Emergency ให้กลับมาอยู่ที่เดิม จากนั้นเปิดเข้าไปในตู้ควบคุม กดปุ่ม Sonoff แล้วตู้ควบคุมก็จะสามารถทำงานได้ตามปกติค่ะ ขอขยายความ Sonoff นิดหน่อยนะคะ Sonoff นะคะคือ คอยทำหน้าที่ควบคุมการเปิดปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าผ่านอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะสามารถควบคุมตัวอุปกรณ์นะคะ ได้จากโทรศัพท์มือถือ หรือว่าอะไรต่างๆได้อย่างง่ายดายนะคะ คือตัวนี้ จะสามารถตั้งเวลาทำงานอัตโนมัติได้ แล้วก็เชื่อมกับระบบสมาร์ทโฮมอื่นๆได้ แล้วก็ยังสามารถวัดพลังงานได้นะคะในบางรุ่นด้วยค่ะ